เลิกงานแล้ว เดินเลาะรอบเมืองหน่อยนะคะทุกคน พี่นาก็พาเดินเลาะนิดนึง ที่เห็นตึกอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือตึกที่สำหรับ บ้านพักคนชรานะคะทุกคน แต่ว่าบ้านพักคนชราที่นี่ ใครมาอยู่ก็ต้องมีเงินนะคะทุกคนเขาจะมีเงินเดือน นะคะทุกคนเนี่ยอันนี้อันนี้คือบ้านพักคนชรา ใหญ่มากค่ะทุกคน ก็จะมีพยาบาลมีพนักงาน ก็ พี่นาก็พาเดินเลาะลึกแป๊บหนึ่ง นะคะทุกคน พาเดินเลาะดูบ้านเมืองนะคะ บ้านเมืองสวีเดนโดยมาก เขาจะไม่ค่อยมีรั้วนะคะทุกคนไม่เหมือนเมืองไทยนะคะเขาจะมีรั้วเป็นต้นไม้ หรือไม่ก็เป็นรั้วเตี้ยๆก็จะอยู่ลักษณะเนี่ย อันนี้ก็อยู่ในเขตชุมชนนะคะทุกคน นะก็พาอันนี้คือบ้านพักคนชรานะคะ พี่นายเห็น บ้านพักคนชรา เห็นอย่างเงี้ย งบประมาณสร้างโอ้โหสามสิบล้าน เนี่ยก็จะเป็นรั้วอย่างนี้นะคะ เรียกรั้วเตี้ยๆ ไอ้ไง ก็ใช้ดูนิดหนึ่งก็จะเป็นบ้านคน ที่เห็น ที่เห็นเหมือนจานดาวเทียมนี่คือท่อพักน้ำนะคะเหมือนท่อที่เขาจะมาทำน้ำประปาทุกคน นาก็พาเดินผ่าน ก็ พอดีพี่นาจะเดินไปบ้านลูกชายก็เลย เดินถ่ายคลิปเล่นไป เพื่อให้ทุกคนได้ดูนะคะ เดินชมเมืองไปพร้อมๆกับพี่นานะคะทุกคน เนี่ย เนี่ยเห็นไหมทุกคนบ้านเขาจะไม่มีรั้วสูงๆนะคะทุกคน จะเป็นรั้วเตี้ยๆเหมือนกันหมาไม่รู้เขากันอะไรนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็ต้นไม้ก็ยังไม่ออก ยังไม่ ยังไม่มีใบนะคะ อันนี้คือ ที่พี่นายยืนอยู่ตรงนี้คือบ้านพักคนชรานะคะทุกคนเนี่ย บ้านพักคนชราที่นี่เขาก็จะเป็นห้องๆนะคะ ก็เหมือนถ้าพูดถึงถ้าถ้านึกสภาพก็ ก็จะเหมือน มันก็จะเหมือน อะไรอะแฟลตเล็กๆคือ <coughs> มันก็จะเป็นห้องของใครของมัน ในห้องก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำห้องอะไรตลอดนะคะทุกคน ก็จะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ก็ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะทุกคน ที่เห็นอันเนี้ยคือตึกเหลืองๆนี่คือโบสถ์เก่านะคะเป็นโบสถ์เก่า เป็นโบสถ์คาทอลิกนะคะ แต่ตอนนี้เขาได้ขายให้คนที่มีเงินซื้อไว้ทำบ้านทำอะไร ก็จะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะไม่มีอะไรมากมาย ก็จะเป็นประมาณนี้ นะทุกคน น่ะก็จะเดินไปเรื่อยๆ ก็เห็น เห็นคนไทยอยู่คนหนึ่งนะกำลังมองหน้าพี่นาอยู่ว่า ใครเนาะ แต่พี่นาไม่รู้จักพี่นาก็ไม่ทักนะคะทุกคนไม่ได้หยิ่งแต่ไม่ชอบ พี่นาก็จะพาเดินเห็นรถไฟไหมคะทุกคน เห็นรถไฟเนอะ อันนี้ก็คนไทยนะคะที่เดินเข้าไป ก็จะเป็นเขาก็มาทำงานเนาะ <coughs> อันนี้ก็เป็นทางเข้าโรงเรียนนะคะ ไปค่ะเดินต่อนะคะพอดีเมื่อกี้นี้หยุดทักทายเพื่อนคนไทยนะคะ พอดีทีแรกพี่นาคิดว่าพี่นาไม่รู้จักเขา ที่ไหนได้ก็เป็นเพื่อนน้องคนที่เคยทำงานกับพี่นานะคะ พี่นาชอบจังเลยที่เขาก่อก่อรั้วอย่างเงี้ย สวยนะคะทุกคนเขาล้อเขาเขาก่อสวยมากเลย อันนี้ก็เป็นบ้านคนมีกระตังนิดนะคะ ก็จะก็ราคาก็โอเคอยู่นะ ก็หลักล้านนะคะทุกคน ก็หลักล้านนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นตึก พี่นาก็จะถ่ายด้วยตึก พี่นาก็จะเดินให้มันพ้น ตรงนี้ พอดีพี่นาก็เดินเรื่อยๆนะคะ พี่นาก็จะเดินอ้อมอ้อม อ้อมก็จะถ่าย จะถ่าย ให้เห็นนะคะ ก็จะถ่ายให้ดูตึกรามบ้านช่อง โรงงานนะคะอันนี้ก็เป็นโรงงานเล็กๆช่วงนี้จะเป็นแหล่งโรงงานของเป็นโรงงาน ทุกคนเห็นเห็นเดี๋ยวพี่นาจะเห็นในตรงที่มีฟ้า มีสีฟ้าฟ้านั่นแหละค่ะทุกคน อันนี้คือโรงงานสแกนเนียนะคะที่ผลิตหัวรถ รถพ่วงที่ส่งไปขายเมืองไทยส่งไปขายทั่วโลกนะคะทุกคน พี่นาก็ คือเราไม่สามารถถ่ายในโรงงานได้นะเพราะว่าเขาห้าม อันนี้ก็ สวีเดนจะเป็นประเทศที่ บ้านจะไม่ค่อยสูงนะคะ เพราะว่าด้วยลักษณะภูมิประเทศ ที่มันจะมีหิมะแล้ว ใต้พื้นดินมันจะเป็นน้ำถ้าเขาปลูกสูงแล้วบ้านมันจะยุบค่ะทุกคน ก็จะเป็น ก็จะเป็นลักษณะเนี้ย จะไม่มีตึกสูงสูงสิบชั้นยี่สิบชั้น จริงอาจจะในเมืองตัวเมืองตัวเมืองหลวงอาจจะมีนะคะแต่ว่า ก็แต่สูงอย่างมากก็ เต็มที่ก็ได้แค่แปดชั้นหรือสิบชั้นจะสูงมากกว่านั้นไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าการตอกเสาเข็มมันต้อง ดูด้วยนะคะว่า เดี๋ยวพี่นาจะถ่ายหน้าโรงงานให้ดูนะคะทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะ ตึกที่เห็นนะคะตึกที่เห็นนะทุกคนเห็นใช่ปะ ที่มันเป็นสีที่เขียนว่าที่มันเป็นสีส้มกับสีน้ำเงินเนี่ยคืออันนี้คือโรงงาน ผลิตหัวรถพ่วงสแกนดี้สแกนสกอนสแกนเนียลนะคะ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรว่าอะไรนะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาสวีเดนมันจะมันจะอ่านว่าสแกนสกอเนียลนะคะ แต่บ้านเราจะเรียกว่าสแกนสแกนเดียลใช่ไหมทุกคนเนี่ยพี่นายให้ดูเนี่ยคือโรงงานนะคะ เห็นทุกคนเห็นรถคันสีแดงจอดอันนี้คือเป็น เป็นหัวรถพ่วงแล้วเขาเขาต่อเสร็จแล้วเขาจะส่งไป ในใกล้ๆกับเมืองสต็อกโฮล์มเพื่อไปต่อ ตัวรถอีกทีนะคะ อันนี้พี่นาก็เสี่ยงสุ่มเสี่ยงถ่ายหน้าโรงงานเขานะทุกคน ก็อันนี้ก็ อันนี้คือโรงงานผลิตนะคะทุกคน ก็ ก็จะเป็นตึกวันนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็นตึกโบราณนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วพี่นาเดินมาตรงนี้ก็จะเป็น ทางเลี้ยวเข้าสถานีรถไฟนะทุกคน อันนี้ก็เป็นที่จอดรถของพนักงานที่ ที่มาทำงานโรงงานผลิตหัวรถพ่วงนะคะ คือโรงงานนี้นะคะทุกคนเนี่ย พี่นาเคยได้เข้าไป สองสามครั้งนะคะเดี๋ยวปีนี้อาจจะมีเขาจะมีอะไรนะ เออเปิดโรงงานอีกรอบนะพี่นาจะเข้าไปถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าปกติเขาจะเป็นไม่ค่อยให้ถ่ายเท่าไหร่ แต่เราก็จะสุ่มเสี่ยงถ่ายเอานะคะทุกคน พี่นาก็พาเดินหน่อยเนี่ย คลิปอาจจะยาวหน่อยนะคะทุกคนทนทนดูนะ พี่นาก็พาดูสภาพบ้านเมืองในเมืองเล็กๆของของของสวีเดนของที่พี่นาอยู่นะคะ ก็จะเป็นตึกประมาณนี้ เราก็จะไม่ถ่ายรถยนต์นะทุกคน เดี๋ยวพี่นาจะโดน ตึกเหลืองๆที่เห็นข้างหน้านี่คือสถานีรถไฟนะคะทุกคน ก็จะเป็นสถานีรถไฟนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเข้ามาสถานีรถไฟแล้ว แล้วพี่นาก็จะถึงตึกบ้านลูกชายพี่นาละ ก็อยู่ข้างหน้านี่ค่ะตึกเหลืองๆนี่คือ โอเคนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ฝาก กดติดตามพี่นาด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ